โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านห้วยพิชัยหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม จังหวัดเลย บ้านห้วยพิชัยหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยพิชัยเป็นชุมชนที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และบางส่วนทำงานรับจ้างหรือออกไปทำงานต่างจังหวัดทำให้รายได้ไม่มั่นคง และกระทบต่อครอบครัวในหลายด้าน ในปี 2544 บ้านห้วยพิชัย ได้รับงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ เนื่องจากตกเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ เงินทุนนี้กลายเป็นแหล่งทุนสำคัญให้คนในหมู่บ้านสามารถกู้ยืมไปประกอบอาชีพ โดยไม่มีดอกเบี้ยช่วยสร้างโอกาสในการทำมาหากินอย่างมั่นคงขึ้น สถานะเงินทุนในปัจจุบันมีเงินทุนรวม 305,406 บาท มีครัวเรือนเป้าหมายกู้ยืม 40 ครัวเรือน รวม 304,000 บาท และมีเงินฝากธนาคาร 1,426 บาท บ้านห้วยพิชัยมีเทคนิคกลยุทธ์การบริหารจัดการหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จัดประชุมครัวเรือนเป้าหมายเป็นประจำ ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนกำหนดชำระคืนล่วงหน้า 1-2 เดือนในการประชุมแต่ละครั้ง คณะกรรมการกขคจหมู่บ้านพิจารณาและอนุมัติเงินยืมของกลุ่มเป้าหมายที่เน้นต่อยอดอาชีพเดิม พร้อมติดตามผลจริงส่งเสริมความรักสามัคคีของครัวเรือนเป้าหมาย และคนในชุมชน ผู้นำเป็นแบบอย่างใช้หลักคุณธรรม 5 ประการบริหารงาน และที่สำคัญ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนมีการลงพื้นที่ติดตามอย่างต่อเนื่อง ปัญหาและอุปสรรคในช่วงแรกมีบางครัวเรือนไม่ส่งคืนเงินตามสัญญาแต่ด้วยการติดตามอย่างใกล้ชิดมีหลักฐานชัดเจน และคณะกรรมการลงพื้นที่ทวงถามอย่างต่อเนื่องทำให้สามารถติดตามเงินคืนได้ครบถ้วน แนวทางการแก้ไขคณะกรรมการกำหนดให้กู้ยืม และส่งคืนภายใน 1 ปีหากครัวเรือนไม่ชำระคืน โดยไม่มีเหตุจำเป็นจะไม่ได้รับการปล่อยกู้ในรอบถัดไปมาตรการนี้ช่วยสร้างแรงจูงใจ และความรับผิดชอบร่วมกันของชุมชน ก้าวต่อไปของการขับเคลื่อนคือการเพิ่มวงเงินกู้ให้ครัวเรือนที่ต้องการทุนต่อยอดอาชีพ จากเงินยืมที่ได้จากผู้พ้นจากความยากจน หรือไม่ประสงค์กู้ยืม พัฒนาระบบสวัสดิการให้ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในชุมชน โครงการกขคจบ้านห้วยพิชัยได้สร้างโอกาส ให้ครัวเรือนเป้าหมายนำเงินไปต่อยอดประกอบอาชีพ และประสบความสำเร็จอย่างมั่นคง